ครับผม ตอนนี้รถไฟก็ กำลังออกจากราชสีมานะครับ เครื่องกั้น ก็กำลังลงปิดหมดแล้วนะ ใช่ไหมเขาปิดรถ มองไม่เห็นเลย ปิดหมดละ ครับผม นี่ขบวน 429 นะครับ เป็น ขบวน จากราชสีมาต้นทางราชสีมา สิ้นสุดก็เป็นสถานีบัวใหญ่นะ ตอนนี้เวลาออกรถนะ ถ้าใครขึ้นรถไฟที่นครราชสีมานะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:55 นะ ตรงเวลาเลย ออก ตามเวลาเป๊ะเลยรถไฟอะ ถ้ามาช้าก็ขึ้นไม่ได้ขึ้นเลยนะ <laughs> ตกรถเลย อันนี้ไปเดินทางไปบัวใหญ่แล้ว มันก็ จอดที่รอสัญญาณก่อน มาเลยครับ มันจะมืดเลยนะ ตอนนี้ก็ช่วงเวลาเกือบจะ8 โมงแล้วเนาะ5 นาทีก็8 โมงแล้ว55ไปแล้วไปแล้ว นี่ครับโอ้เข้าทางโค้งยังสวยเข้าทางโค้งโอ้โห จะเป็นโค้งพอดีโอ้ยังสวยอ่ะ ไปได้